แม่ครับวันนี้ไม่ต้องรอนะผมกำลังเตรียมหนังสือกับเพื่อนแบบเข้มข้นเลยครับแม่ แม่ครับวันนี้ไม่ต้องรอนะผมกำลังเตรียมหนังสือกับเพื่อนแบบเข้มข้นเลยครับแม่
โหพี่แชมป์ขยันมากลูกน่ารักที่สุดโหพี่แชมป์ขยันมากลูกน่ารักที่สุด
แม่น่ารักที่สุดในโลกเลยครับแม่น่ารักที่สุดในโลกเลยครับ
คืออะไรอะน้องตา มีเสียงด้วยอ่ะ
เนี่ยตั้งแต่ตารู้จักแอป Buzz มาเนี่ยชีวิตสะดวกขึ้นมากเลยค่ะพี่เสือเพียงแค่เราอัดเสียงเราปล่อยเสียงก็จะถูกส่งไปอย่างรวดเร็วและมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านแชทด้วยค่ะเรายังสามารถใช้อีโมจิที่มันมีเสียงน่ารักน่ารัก
แต่เสียงมาดังแบบนี้มันก็ไม่เป็นส่วนตัวสิน้องตา
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพียงแค่เรากดปิดเสียงหรือปิดแจ้งเตือนตรงนี้ก็ไม่มีเสียงรบกวนแล้วเสียงที่ส่งมาก็จะเปลี่ยนเป็นข้อความทันทีมันทำให้ง่ายต่อการสื่อสารเรายังสามารถมาฟังข้อความเสียงย้อนหลังได้ด้วยพี่
เอ๊ะ เมื่อกี้ข้าวเดินผ่านร้านเกมยังเห็นพี่แชมป์นั่งเล่นเกมอย่างมันเลยนะคะแม่ตา
ฮะว่าไงนะนี่พี่แชมป์โกหกแม่เหรอเนี่ย
เดี๋ยวโหลดแอปให้พี่ก่อน
ตามมานี่ก่อน
เดี๋ยวนี่อ่ะ
ร้านนี้เลยค่ะแม่ตา
ในหลายนัดแล้วโดนเหลืออีกกี่คนเนี่ยเหลือแค่นิดเดียวแล้วเดี๋ยวโดนกวาดหมดสนามแน่คอยดู
ติวหนังสือหนักมากไหมลูกติวหนังสือหนักมากไหมลูก
หนักมากเลยครับแม่ ทำไมเสียงมันใกล้จังอ่ะโอ๊ย
พี่แชมป์โกหกแม่เหรอลูก
สวยแล้ว ขอโทษนะครับไม่ได้ตั้งใจนะครับขอโทษครับ
น้องตาตกลงมันแอปอะไรนะ
ก็นี่ไงแอป Buzz ไงคะ
พี่จะได้โหลดไปใช้บ้าง
Work ค่ะ ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android
พี่แชมป์โกหกเนี้ยจะทำโทษยังไงดีคะทุกคน
ล้างห้องน้ำไปเลย1 เดือน
ต้องตัดค่าขนม1 อาทิตย์ไปเลยค่ะแม่ตา
ไม่เอาอ่ะบ้า